Yeah, boy.
ได้แล้วได้แล้วอสุจิ
ไอ้มึงรับเคยกับมันด้วย
โอ้ย โอ้กูจะร้องไห้อะ ก็ขอแก้สวัสดีครับตอนนี้ครับอยู่กับผมนะบิน Nattawat นะครับวันนี้เป็นวันเลิกงามยามดีนะครับที่ผมจะได้มาทำเผ่า V4 นะครับเพราะว่า เฮ้ยไม่อยากจะพูดอะไรอ่ะมีคนแบบทำให้แบบฝากร้านแบบตัวซีขึ้นก่อนแล้วไม่บอกว่าร้านอะไร เอ้ยป้องพี่มึงใช้เผ่าอะไรอ่ะ
ตั้นสอบครับ
เออเฮีย เอ้ยพี่มึงใช้เอ้ยป้องพี่มึงอยู่ไหน
มึงมาทำไม
อ๋อนี่มานี่
อันนี้มนุษย์
ไม่กูจะหาของมิง
มิงอยู่ทางนี้จำได้ไอ้ปั้นไอ้ปั้นมา เอาตัวไหนมา เออสันโกแล้วก็เขา ป่าน ที ได้ไหม
ได้
เออ โอ้ ลืมเปลี่ยน
โอ้ยเยอะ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 ไอ้สัส
ไปละ
แล้วครับตอนนี้นะครับเผ่าที่ผมเป็นที่ผมทำก็คือเผ่าคูณนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมผมไม่ได้ที่จริงผมอยากจะทำเผ่าแอนเจลมาก แต่ว่าสุ่มไม่ได้ก็เลยท้อครับก็เลยเอาเผ่าคูณมาแทน ได้แล้วได้แล้วเอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว เฮ้ยรีตัวเลยนะเอ้ยถ้าเวลาหมดรีตัวนะ เออจะได้แล้ว
4 3 2 1
รีตัวรีตัว
รีโตไอ้ปั้นรีโตรีโตรีโต
ทางไหนทางไหนไอ้ปรสิตไอ้อสุจิ กูจะเป็นบ้าแล้วน้อง
กูออกแอร์ไลน์มึงรอเลย ไอ้ปั่นมึงประจันถาเลย ไอ้มึงรับเคยกับมันด้วย
โอ้ย โอ้กูจะร้องไห้อะ แล้วได้เผาวีสี่แล้วนี่ไงเอาเวกเนนิ่ง
เออ
โอ้ย มัน ออกทางไหน
อ้าวเจอ
ไปป้อง
เฮ้ยบีม
เฮ้ย ได้แล้ว
มึงตีกูดิมึงตีกูแน่ มึงตีกูแน่
แต่กูยังไม่สามารถสามพี่มึงเลยดิ
โอเค
รีตัวเลยป้องรีตัวรีตัว
กูตีมันด้วย
เออตีกูถ้าตีกูยังไงมันก็เพิ่มเหมือนกัน
ได้ยัง
ยังอีกสองหมัดอีกสามหมัดอีกสามหมัด อีก เฮ้ย หนึ่งสองสาม โอ้ย
โอ้โห โคตรเท่
กูจะร้องไห้เฮ้ยป้อนดูคำผู้ชายกูยิงโดนแล้ว800เฮีย โอ้
skill อะกูเลือกไป skill ผลนี่
โอ้ damage ปกติ
มีมึง ยิงเข้าไปไหล
ฮะ
มึงอ้าว skill Z skill Z
เอ้ย
เหี้ย
เฮ้ยพี่มึงออกยาลายเลยเหรอวะเอ้ยป้องมึงไปหาเขาเรียกว่าอะไรวะไปหาเซิร์ฟปกติหาเซิร์ฟที่มันใกล้ full moon มาเลยตอนเนี้ยไม่ต้องเซิร์ฟวีแล้วมันรอนาน ไปหาเซิร์ฟปกติเลย แยกไปหากับพี่มึง เดี๋ยวกูจะทำ quest อยู่นี่แหละ
ปัญหา
โอ้โห
เป็นลูก
โอ้โห ป้องสิ่งที่กูไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกแล้ว กูตีมอนแม่งเข้าโคตรน้อยแม่งได้โคตรน้อยเลย งั้นป้องมึงมาช่วยกูทำงั้นป้องมึงมาช่วยกูทำก่อนให้พี่มึงหายไปก่อนมาช่วยกูทำก่อน เออจะได้เลย ได้แล้ว
บีม เพิ่งออกเซิร์ฟที่มันอีกคืนนึงก็ full moon
โอ้ช่างมันเถอะช่างมันมาทุกคนครับผมดีใจมาก
บีมมึงได้เผา V4 บีมมึงได้เผา V4 ว่ะบีม
กูมีอะไรอวดเพื่อนในห้องแล้ว เฮ้ยเราอาจจะเป็นแบบคนแรกๆในโรงเรียนเลยก็ได้นะเว้ยที่มีเผ่า V4 อ่ะ
พี่ตู้ไม่มีเว้ย
เราตึงสุด
มันเผาเดียวกับพี่โก้เลยเนี่ย
พี่
แต่กูแปลงร่างให้ดู
ออโต้นะ
ได้แล้ว
พี่ออโต้นะป่อง เดี๋ยวป้อง
โก้
ก็ใช่มันก็พี่มันชื่อโกโก้
ใช่นั่นแหละมันเผ่าเดียวกันกับพี่ใช่ไหม
เออแล้วกูไม่รู้ไล่ aimbot แบบแล้วพี่เขาใช้ aimbot ไงกูเคยไป PVP กับเขาแม่งเปิด aimbot ไล่ไม่ใช่ไม่อันนั้นไม่ใช่พี่โก้นะวะอันนั้นพี่ปอ
นี่มึงอยู่ไหน
แล้วก็นั้นกูไป PVP กับพี่ปอเนี่ย อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมป่องพี่ปอแม่งเปิด aimbot ไล่ฆ่ากู
ได้ยัง
เออตีกูตีกู ตีกู เฮ้ยกูตีบอ
ตีกูให้ตายตีกูให้ตายตีกูให้ตาย
แอร์ไลน์อะแอร์ไลน์
ตีกูให้ตายเออ
ได้แล้ว
เออเออเออ
มาครับมาดูอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม
แปลงร่าง เอ้ยดู โคตรเท่อะกูชอบปีกมันอะ
โอ้ย
ไอ้มึงลองมา PVP กับกูดิ
มันไม่อันนี้มันยังไม่บวกอะไรนอกจากความมันยังไม่บวกอะไรนอกจาก stat
อะไรเรามา PVP กันก่อน มวยโคตรแรงอ่ะ
แล้วกูชาร์จอะไรมันก็แปลว่าถ้ากูชาร์จอะไรมันก็ตีมึงเข้าหมดเลยเนี่ย ว้ายกูก็กากเหมือนเดิมเนี่ยไอ้เหี้ย ดู เฮ้ยปอนอย่าอุ้ยมันต้องทำใหม่อีกรอบนึงเลยถ้ากูตายอ่ะ
เอาเหรอ
โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้วไอ้ป้ามึงรีตัวเลย
ได้ไหม
ไม่ ยังมันต้องรีตัว ไม่กูตีเดี๋ยวนี้เลยไม่ให้กูเสก
เหี้ยไอ้เกไอ้เกไอ้เก
อีกต่อยกู
อ่า อ่า
เดี๋ยวกูบอกหยุดมันค่อยหยุด
อ่า อ่า
แปลว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน และผมก็จะ มีเวลา ไป PUP ด้วยเผ่า V4 แบบ easy
แปลงร่าง
ได้แล้ว1 2 3โอ้ยเท่ เท่ผมรักเขา ไอ้ป้อนอย่าตีกูตายเหี้ยเดี๋ยวเป็นแบบเหมือนเดิมพี่ซีบอกว่า ถ้าเราเป็นร่างนี้ห้ามตายจนกว่าจะครบ3รอบ
เฮียมึงลองฆ่ากูดิมิว ลองแบบใช้ skill โอ้
คาบูชาคอ
โคตรแรง
ไอ้เหี้ยถีบไฟโอ้โห อะโดนประตูช็อตไป
อ้าว
ไอ้เหี้ยกู skill กดใส่มึงตายเอ้ยทำไมกูถ้าไป skill กดมันปกติ skill กดกูกดไม่ค่อยโดนนะไม่โดนเลยแหละ หายแล้ว กูต้องไปตีมอนให้ได้สักหลอดหนึ่งก่อนสักครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่หลอดหนึ่งดิ
อีกเหรอ
เหี้ย มันแม่งด่าแม่กูด้วยวันนี้ แม่กูเกลียด
เกลียดอีหุ่นนะ
กูก็เกลียดมันปัญญาอ่อนอ่ะมันไม่ได้นิสัยไม่ดีมันปัญญาอ่อน
เออ
แล้วกูก็เกลียดพวกผู้หญิงที่ชอบมัดผมกูเหี้ยโคตรเกลียด
มึงบอกว่าคันหัวแล้วตอนนั้นมึงไม่อยากถอดอะ
ไม่แต่ก่อนยางมันไม่เจ็บไงแต่ตอนเนี้ยยางเหี้ยเลยโคตรเจ็บแม่งกินหัวกู ขอตีหน่อยนะ
เกลียด แต่
โอเค 1 2 3
ตีกูไม่ตายนะตีกูไม่ตายนะ
เบ๊โอ้โห
เอ้า
ไม่ฟูมูลเอ็น
ได้ยัง
ได้
เอ้ยเสร็จยังอะ
ฮะ
บีมึงใช้คาบูชาฆ่ามัน อ่า
เอ้ามึงไม่เสียค่าหัวมึงโดนมอนฆ่า
กูรู้ว่ากิวกัมพูชา
ไอ้ปัง ไปหาเซิร์ฟเลยไปหาเซิร์ฟไม่ต้องรอกูแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วก็3 รอบแล้วไง โอ้ยเป็นสิ่งที่กูชอบแล้วกูเกือบร้องไห้เพราะสิ่งนี้
เออเป็นสิ่งที่มึงเกลียดด้วยใช่ไหม
เออ
ตอนเล่นแล้วมึงเจอเขาเนี่ย
เผากูก็ไม่ค่อยเกลียดหรอกไม่เผากูก็เกลียดอยู่ เกลียดตรงที่แม่งดูดเลือดพ่อมึงแรงจังเลย
นี่ ไอ้30M อ่ะ
เออ ไอ้แม่งทั้งโปร
เฮ้ย ไอ้ที่เล่นฝั่งมาเรียนกับกากนั่นนะ 10M
ใครวะ
ฮะ มาเล่นกับกากมึง 10M เนี่ยนะ เล่นฝั่งมาเรียนกับกาก โอ้ นี่อ่ะ มันแอดเพื่อนกูตอนนั้น
โอเคกูได้ปกคลิปแล้วป้องจะปกคลิปเป็นตอนที่กูยืนแอคตอนได้เผา V4 เอ้ยป้อง เดี๋ยวเอาปกคลิปแบบเป็นเผ่า V4 แบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน3 คนเลยนะป้อง เฮียเอนเชียนวันมันเดินไปทางไหนวะ
เดี๋ยวใคร
เฮ้ยป้อง อ๋อ กูจะถามว่าแอนเชียนวันแม่งเดินไปทางไหน
เดี๋ยวผมถอดเองตี เดี๋ยวผมตีเอง
เฮ้ยเฮีย
เดี๋ยวผมตีเองเลย
ป้องไอ้เหี้ย fragment กูเกือบไม่พอ
อะไร
แม่งใช้1,000 แล้ว
ไม่ใช่
fragment กูก็มี1,000เป๊ะๆเจอยังป้องเจอเซิร์ฟยัง
อย่าง
แล้วพี่มึงอะ
กูเจอแต่ซื้อตอนเช้า ที่กูจะไปเอาไข่ บ้านอา
เอ้าแล้วทำไงทีเนี้ยพี่มึงไปเอาไข่
ซึ่งกูจะ ถ้ากูไม่พูดชื่ออาแต่กูรู้ว่าถ้ากูพูดชื่ออามันจะอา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 
มันจะล้าอ่างเลยเว้ย
โอ้ยเพิ่งเช้าเลยดีกว่า
เซิร์ฟกูกันตอนกลางคืนเว้ย
กระโถ พี่มึง AFK ในเซิร์ฟวีแหละ ดีแล้ว
โอ้โหเซิร์ฟกูมั่งเพิ่งพระจันทร์เต็มดวง
ไม่ได้ไปโรงเรียนอยู่แล้ว นี่ฮัลโหล
ก็ขอแก้สวัสดีครับตอนนี้ครับอยู่กับผมนะบิน Nattawat นะครับวันนี้เป็นวันเลิกงานยามดีนะครับที่ผมจะได้มาทำเผ่า V4 นะครับ เพราะว่า เฮ้ยไม่อยากจะพูดอะไรอ่ะมีคนแบบทำให้แบบฝากร้านแบบตัวซีขึ้นก่อนแล้วไม่บอกว่าร้านอะไร เอ้ยป้องพี่มึงใช้เผ่าอะไรอ่ะ
ตั้นช็อปครับ
เออเฮีย เฮ้ยพี่มึงใช้เอ้ยป้องพี่มึงอยู่ไหน
มึงมาทำไม
อ๋อนี่มานี่
อันนี้มนุษย์
ไม่กูจะหาของมิง
มิงอยู่ทางนี้จำได้ไอ้ปั้นไอ้ปั้นมามา ไอ้ปั้น ตามมาตามมาตามมา นี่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 
เฮ้ยเดี๋ยวดูในแชทนะบอกพี่มึงเลยนะป้องดูในแชทถ้ากูบอกว่าโกค่อยกดเผาโอเคไหม
เบิ่งในแชทได้เบิ่งในแชทเบิ่งในแชท
ถ้ากูบอกว่าโกค่อยกดเผา
เขาตัวไหนมา เออสันโกแล้วก็เขา ป่าน ทีที ได้ไหม
ได้
โอ้ ลืมเปลี่ยน
โอ้ยเยอะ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 ไอ้สัส
หายละ
แล้วครับตอนนี้นะครับเผ่าที่ผมเป็นที่ผมทำก็คือเผ่าคูณนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมผมไม่ได้ที่จริงผมอยากจะทำเผ่าแอนเจลมาก แต่ว่าสุ่มไม่ได้ก็เลยท้อนะครับแล้วก็เลยเอาเผ่าคูณมาแทน
ได้แล้ว
ได้แล้วเอ้ยผ่านแล้ว เฮ้ยรีตัวเลยนะเอ้ยถ้าเวลาหมดรีตัวนะ เออจะได้แล้ว
4 3 2 1
รีตัว
รีโตไอ้ปั้นรีโตรีโตรีโต
ทางไหนไอ้ปรสิตไอ้อสุจิ กูจะเป็นบ้าแล้วน้อง
กูออกแอร์ไลน์มึงรอเลย ไอ้ปั่นมึงประจันถาเลย ไอ้มึงรับเฟซกับมันด้วย
โอ้ย โอ้กูจะร้องไห้อะ แล้วได้เผ่า V4 แล้วนี่ไง Awakening
เออ
โอ้ย มัน ออกทางไหน
อ้าวเป็นคิว
เฮ้ยป้อง
เฮ้ยบีม
เฮ้ย ได้แล้ว
มึงตีกูดิมึงตีกูแน่ มึงตีกูแน่
แต่กูยังไม่สามารถสามพี่มึงเลยดิ
โอเค
รีตัวเลยป้องรีตัวรีตัว
กูตีมึงด้วย
เออตีกูถ้าตีกูยังไงมันก็เพิ่มเหมือนกัน
ได้ยัง
ยังอีกสองหมัดอีกสามหมัดอีกสามหมัด อีก เฮ้ย หนึ่งสองสาม โอ้ย
โอ้โห โคตรเท่
กูจะร้องไห้เฮ้ยป้องดูคำผู้ชายกูยิงโดนแล้ว800เหี้ย โอ้
skill อะกูเลือกไป skill ผลนี่
damage ปกติ
มีมึง ยิงคำไหลไหล
ฮะ
มึงอ้าว skill เซต skill เซต
เอ้ย
เหี้ย
เฮ้ยพี่มึงออกยาลาเลยเหรอวะเอ้ยป้องมึงไปหาเขาเรียกว่าอะไรวะไปหาเซิร์ฟปกติหาเซิร์ฟที่มันใกล้ full moon มาเลยตอนเนี้ย
กูได้ยินลุงทูประพัด
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจาก พี่ของคุณปกป้องนะครับเขาไม่อยู่นะครับไปไหนก็ไม่ไปเอาไข่ใช่ไหมป้อง
ใช่ไปเอาไข่บ้านอา
ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา น่าจะนานอยู่ น่าจะนานอยู่นะครับแล้วถ้าคลิปนี้ไม่ได้เสียงไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณปกป้องก็ขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากผมเข้าดิสแล้วผมพูดแล้วเขาไม่ได้ยินก็ ทนดูไปนะครับวันนี้ผมสำหรับคลิปนี้ก็
กูจะไปกินข้าวอยู่อ่ะบีมกูจะไปกินข้าวอยู่เฉยกูจะไปกินข้าวอยู่
ฮะ ถ้ามึงไปกินข้าวเดี๋ยวกูก็จะไป AFK เราวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรอาจจะเป็นผมทำเผ่า V4 ขั้นหนึ่งนะครับ ก็รอชมได้เลยก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย